แม่งเอ้ยงอม งอม รถอุ้มงอมเออเสียบัตรประกันอีก บัตรประกัน
เทศที่กูไป เชื่อมือ ผมยึดทุกที่ และผมใหญ่ทุกที่ด้วย เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าคนที่คุณคุยด้วยอยู่แฟม งั้นคุณจำไว้ว่า ผมไม่สนว่าใครใหญ่สุดในแฟม ผมจะไปล่อแม่ง
ก็ ไปให้ได้ก่อนแล้วกัน ช่วงนี้ก็คุยคุยกับหนุ่มใส่สูทน้ำเงินนะนะ
อ๋อ วินเทอร์เฟล
ได้ Winterfell อะไรวะ เอาแม่งมาดิ Winterfell อะไร มาดิ
บอสบอสบอสอย่าอย่า
ไม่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  Winterfell เหี้ยอะไรมา
เมืองหนาวอ่ะ
กูกูไม่โอเค
เขาก็น่ารักดี
Winterfell เหรอมาดิ
แล้วเขาก็
เอางี้กูประกาศตรงนี้เลยอ่ะ กูประกาศเลย
ป้าป้าป้า
Winterfell
อย่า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 
ไม่ไม่ไม่กูไม่สน Winterfell ใครเจ๋ง มาเจอกูชวลิตอ่ะกูประกาศตรงเนี้ยอ่ะมา ประกาศหน้าห้องน้ำ Winterfell มาดิ
เออเขาไม่ใช่แค่ Winterfell นะชาวเขาอยู่ลักกี้ด้วย
อยู่ชักนมอ่ะป้าคน
ชักนมเหรอ
จะคุยชื่อ
ชักนมเหรอ
ไม่พูดชื่อ
เอางี้
ลันนิ่ง
จะชักนมจะลักกี้มาอ่ะมา
ป้า
มา
เจอคนชื่อไอ้นี่มาไงโบอา
เอางี้แล้วกัน
อ้อโบอาเป็นน้องสาวของคนคุยเนี่ย
กูไม่สนใจหรอกว่าจะเป็นโบอาจะเป็นชักนมหรือจะเป็นลักกี้หรือเป็นอะไร เอางี้นะกำลังไปไปทีละเมืองเนี่ยแหละ แล้วที่สำคัญ Winterfell ใช่ไหม
ป้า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 
แล้วนิ่งอยู่นิ่งๆกูยอมไม่ได้
ทำไมยอมไม่ได้ล่ะ
ฝากไปบอก Winterfell ด้วยว่า ฝากไปบอก Winterfell นะ ชาวลิตอยากเจอ
ป้า
ทุกตัว
รอไปบอกเอแล้วกัน
ได้
ชาวมานี่สิ
ไม่สนนะ Winterfell ใคร
ได้เท่าไหร่นะสอง
Winterfell เหรอ ใครวะ Winterfell
ไม่ต้อง
คุณมาถึงนี่ คุณบอกว่า Winterfell เจ๋งได้ครับ กูไม่สนว่า Winterfell อยู่ประเทศไหน หรือ Winterfell เจ๋งแค่ไหน
อย่าอย่า
ไม่มี Godmode เด้อเล่นยากนะ
โอ้ยมาเป็นร้อยมันมาเป็นร้อย มันมาเป็นร้อย กลัว โอ้ยมาเป็นร้อย
ผมผมพูดได้เต็มปากเลยนะว่า เจ เค สี่สิบ คนชุดเนี้ยชุดสี่สิบคนเนี้ย แม่งแข็งที่สุดที่ตั้งแต่มี เจ เค ในในประเทศแฟมมาเลยผมพูดเลย แข็งที่สุดแล้วไม่มีชุดไหนแข็งเท่าชุดนี้แล้ว
ไอ้เฮียก๊อฟแม่งโดนจ้างมาชัวร์ <coughs> ผมว่ามันต้องไปโดนคนจ้างมา เชื่อผมมาโดนคนจ้างมาแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เฮียใครจ้างมันแน่นอน ผมว่าพี่พันธุ์จ้างแน่ พี่พันธุ์จ้างร้อยเปอร์เซ็นต์
แวบแวบหลบดิหัวเขาถ่ายไม่เห็นหน้า
อะไรเนี่ยพี่ยัดพี่ยัดล็อก
แวบแวบหลบดิหัวเขาถ่ายไม่เห็นหน้า
อะไรเนี่ยพี่ยัดพี่ยัดล็อกแปด
ขอโทษขอโทษ
เด็กเด็กมันไม่รู้
หัวมันบังกล้อง
มันบังไม่รู้อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองล่ะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เห็นเห็นจากไฟเมื่อกี้ครับมันจะเหมือนแบบเหมือนเป็น
ผมชอบคนชอบยัดหามากเลยนะเอาจริงอะ
ตู้กระจก
เลือกเด็ก
เออไม่รู้นะเห็นแวบๆเดี๋ยวเรามาลองเข้าไปดีกว่ามายัด
เขาเป็นดาราได้เลยนะพี่ยัดอะดาราตลกอะ
มึงทำมือกูให้ขาดเลยมึงทำมือกูให้ขาดเลยไอ้สัตว์ กูยอมมือขาด
นี่ขนาดกูอยู่ด้วย
ยังปรับกูอยู่ด้วยเยี่ยมก็ไม่ช่วยอะไรกู กูอยู่กับตัวเองไม่ได้
แวบแวบหลบดิหัวเขาถ่ายไม่เห็นหน้า
อยากเล่นกับกูไปคิดเรียกกูหน่อย
เล่นเหี้ยกลางน้ำ
อุ้ยน้ำน้ำท่วมเหรอ
แล้วก็เล่นอะไรอ่ะ
ฝนตกแล้วน้ำท่วมเลยเหรอวะเนี่ย
อับชื้น
อับดุล
นั่นแหละ
เอาทรงอะไรพี่
ลองทรงตัด
แต่ลองทรงต่ำ
เอาหีเว็บ
เฮฟวี่ หีปิ๊บ
ฮิปปี้
เอาดีๆพี่ปัดไปทางไหนครับ
ปัทวิกร
ไปทำไมโรแมนติก ตรงนี้ดิเอาดีๆพี่ปัดไปทางไหนพี่
อาปาติเยอาปาติเท
มอไซค์ยังหัดดูอ่ะเฮียอะไรกันวะเนี่ย
อยากเล่นกับกูไป
เป่าดูไว้สายเลือดเสียไม่ได้วะ
ดูไว้ yeah เจอกับดี to the bill เหมือนมึงปีน to the hill ที่พวกมึงเปรี้ยวพวกกูชี้กูจะเคี้ยวคิดจะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดู
ดูไว้ ดูไว้
ทำไมเหนื่อยล้าแล้วต้องเดินเข้าป่า
มีหลายคนถามคำถามนี้กับผมเหมือนกัน
อืม
ผมก็ ผมก็ต้องตอบจริงว่าถ้าเกิดวิ่งเข้าป่าเนี่ย แม่งจะเหนื่อยกว่าเดิม
เฮ้ย อันนี้ ทำไมเหนื่อยล้า
เฮ้ยเยสทำสมาธิแล้วละเยสเยสไฟเท้าว่ะเล่นของว่ะเยสเยส เฮ้ยเฮ้ย
ครับ ครับเรื่องที่ไปโทรไปถามเพื่อนผมอะครับ ว่าเขาจะหายไหมอาการนะครับ ไม่หายเลยเหรอ หมอ เอ้าเหรอครับ แล้วมีวิธีรักษาไหมครับ ไม่มีว่ะทุกคน ไม่หายว่ะ
ของขึ้นของขึ้นลิงลมลิงลม
ถ้าไหว้พระบิดา
อะไร
มันจะได้รู้ผู้สร้างมีจริงไอ้เหี้ยแต่
โหดกระเต็ง อ๋อ
คุณเจอคนอื่นอ่ะ คุณคิดว่ามันไม่ดูแลลูกเหรอ
เขาก็ดูแลลูกกันทั้งนั้นแหละชาว
คุณคิดว่าทุกคนในวอซิตี้ที่คุณไปหรือว่าเฟมิเลีย แม้แต่ไอ้ลุงแม็กอะไรเนี่ย คุณคิดว่ามันเป็นคนดีเหรอ คุณคิดว่าทุกคนไม่ใช่มาเฟียเหรอ แม็กก็มาเฟียทุกคนน่ะ
เหี้ยแม็ก สตรีมเมอร์เจ้าของประเทศชื่อดัง ผู้เล่นส่งสติกเกอร์กวน ฉุนกูปะเนี่ย ไม่ใช่หรอก ของที่ซื้อมานะคุณเอาไปไม่ใช่ของคุณ เพราะเป็นแหวนกระเป๋าของผู้หญิงไม่ใช่ของผู้ชาย เพราะฉะนั้นบอกว่าซื้อให้โอเชียอะไรเนี่ย โอ้โหซาดและที่บอกคบกันห้าปีตลอดเวลาฝ่ายหญิงก็นอกใจผมไปสามครั้งแล้วก็โอ้โหเฮียโอ้โหซาดนอกใจกันไม่พอเลิกกันเอาของแบรนด์เนมไปซ้ำเอาแหวนของแฟนเก่าไปใส่ให้แฟนใหม่กระเป๋าแบรนด์เนมอีกห้าหมื่นแหวนอีกสี่พันกระเป๋าตังค์ห้าพันไอโฟนเจ็ดหนึ่งเครื่องโอ้เชี่ยได้รับแจ้งจากผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งไม่ได้เล่น FiveM แต่คบกับแฟนเชี่ยโอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยซาเวดไอ้สัตว์เหี้ยคนในประเทศกูนี่หว่าใช่ปะเนี่ยเหี้ยโอ้โหอือหือแหวนที่เขาสวมให้อ่ะแหวนเรานะไม่ขยักขยงหรอกินนอนอยู่ที่บ้านเราออกไปหาเธอเป็นบางวันรับไม่ได้หรอเฉยๆเชี่ยมีอะไรจะพิมพ์อีกไหมคะทำไม่ให้คุยแล้วเผื่ออยากพูดอะไรอีกรอฟังได้ค่ะไม่ได้ฟังแล้วต้องบล็อกเลยค่ะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะเชี่ยเอาดีๆไอ้สัสเชี่ยมันโหดร้ายเกินไปไหมเนี่ย โอ้ยท้องเลยเหรอ โหดจัด มันอยู่ที่คนแหละครับมันอยู่ที่คนแหละ เชี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดจังว่ะ ไม่เอาอะเล่นธรรมดาพอละ ไม่ดูเดี๋ยวเกิดกิเลส
นี่มีเรื่องไม่ลับจะบอก นิกกี้พิมพ์กลับมาแล้ว สะเทือนวงการ เอ็น พี Jail N ก็คือนิกกี้ P ก็คือ
ไอคนที่แท็กกูมานี่มึงได้ค่าโฆษณาป่ะน้องพี่ถามหน่อย
มึงอยู่ในนี้ไปเลยนะวันเนี้ยมึงต้องไปไหนเดี๋ยวกูซื้อเต็นท์มาให้มึงนอนด้วยมึงอยู่นี่วันเนี้ย
ไม่ไม่ ว่ามึงได้โฆษณาชัวร์ หลังเข้า มาตายมาตาย คิดถึงวอซีเลยนะ โอ้ยอย่างอันตรายอ่ะไอ้เหี้ย อย่างอันตรายเลยอ่ะ ทำไมเขาต้องนอนด้วยอ่ะทุกคนแรงต้านลมเหรอ ผมเคยเห็นแต่เขาหมอบนะ ต้องนอนด้วยเหรอ
สักนิดครับ คนละนั้นโดนสั่งให้ลบพี่งอมเลย ไอ้เหี้ยหกพันกว่าดาวนะเว้ย
เชี่ยเดี๋ยวเอาจริงอ่ะไอ้เหี้ย เหี้ยเอาดีสักเลยเหรอ เที่ยวเดี๋ยวผมไปเม้นอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย เอฟ ซี ตัวน้อย เฮ้ยไม่แจกผมบ้างเหรอไม่ได้เลยอันเนี้ย อ๋อ เสียงคนลั่นอะนะเฮียเสียงเพราะจัด เสียงเพราะจัด ลั่นจัด ให้ความรู้กันหน่อยครับน้องๆที่อยากรู้เรื่องผีเสื้อขยับปีกนะคะ ให้ลองเล่นเกมแนว ดูนะคะสั้นๆมันคือการที่เราตัดสินใจทำอะไรสักอย่างมันอาจจะส่งผล ให้เกิด อะไรอ่ะ เกมเหี้ยอะไรอ่ะ
About the same.
อะไรอ่ะ อะไรก็ได้ค่ะเห็น ไททานิกไม่ลืมกุญแจ ตู้ ทาง อะไรวะ กูงง อ๋อก็คือเขาแบบว่าประมาณแบบว่าให้อธิบายผีเสื้อขยับปีกก็คือเล่นเกมเนี่ยมันจะเลือกทางเลือกได้หลายทาง feel มานี้หรือเปล่าแต่ก็งงว่ะ ดูในกลุ่มบ้างว่าทำอะไรกันบ้างเนี่ย เนี่ยมึงเนี่ยเนี่ยใครจะกล้าใส่เสื้อ เจ เค แล้วต่อไปเนี่ยมึงดูดิเนี่ย เฮีย เนี่ยคนหลุดไปละหนึ่ง เขาอาจจะเดินอยู่กับแฟนก็ได้แฟนเขาจัดคนนี้ก็ได้เดินไปเนี่ยมึงถ่ายรูปเขาเนี่ย ไอ้เฮียแล้วแบบเขาเข้าใจผิดกันขึ้นมาทำยังไงเนี่ยถ่ายรูปคนไม่ดูเลยว่าเขาเดินอยู่กับแฟนหรือเปล่า ไอ้เวร อันนี้ใครวะไอ้โชคเหรอไอ้โชคมันเรียนทำไมโรงเรียน ไอ้โชคยังไม่จบม หกเหรอ อายุมันเท่าไหร่วะเนี่ย
พี่พี่ตัดผมทรงอะไรคะ
มาหอบ
อะไรนะคะ
มาหอบ
อันนี้นะคะพี่ทรงอะไรคะ
ทรงจุกครับ
ทรงจุกโอ้โหแม่โคตรหล่อเลยศาสตร์หล่อมากเลยนะคะเห็นไหมคะหนังเกรียนนักเรียนไทยนะคะ แบบนี้เลย โหถ้าใส่แมสก็เท่ละ นี่ยิ้มหน่อยค่ะขอขอแบบสู้ๆหน่อยยิ้มยิ้มยิ้มอ๋อนี่น่ารักอ่ะ
จำคนเมื่อวานได้ไหมร้านที่แทงมึงอะ
อะไรนะบอส
คนที่แทงมึงเมื่อวานนะมึงจำได้ไหมว่าคือใคร
ผมไม่รู้จักแต่ผมเขาหัวเขียวอ่ะผมจำทรงผมเขาได้
พวกกู came from the dirt แต่ก็เดินกันมาไกลว่าจะมาเป็น แอล เค
จริงนะโอเคเดินทางมาไกลจริงนะผมยอมเลย
เขาถามทำยังไง ลงกันมาไม่รู้กี่ครั้งแต่กูยังสู้ต่อ every time ที่กูทำพวกมึงคงไม่รู้หรอกพวกกู came from the dirt แต่ก็เดินกันมาไกลว่าจะมาเป็น แอล เค คนเขาถามทำยังไง ลงกันมาไม่รู้กี่ครั้งแต่กูยังสู้ต่อ every time ที่กูทำพวกมึงคงไม่รู้และพวกที่แม่ง stupid ระวังจะโดนกู bang bang มึงเล่นกับใครก็ได้แต่อย่ามาเล่นกับบอลและแกงแก แอล เค is coming back พวกมึงก็รู้ว่าพวกกู cool yeah พวกกูนะทูนะ top และอีกไม่นานจะให้มึงดู
จักรพรรดิลำดับที่สี่ก็คือ แอล เค นะครับ
ตอนนี้ we running ที่พวกมึงก็รู้ว่าพวกกูพอมีเงินในกระเป๋ามันล้นจนกูต้อง steady money สู้สีน้ำเงินพวกมึงก็รู้ดีว่าพวกกูรักกี่อวีรานี่วันนั้นมึงมองครั้งวันนี้ก็อย่ามาขอ feat กูพวกกูไม่เอกกับใครไอ้น้องมึงอย่ามาทำเป็นซีกูแต่ถ้าเป็นผู้มีพระคุณอันนี้กูยอมไม่ได้
เชี่ย น้องดีจัดสัตว์
ตีนกู
แอล เค มันมางะตามเลนแกพวกมึงอะจำเจมึงอย่ามาพร้อมสักชนเดี๋ยวเจอเดอะบอสชักนมมันก็ปังปังเลยก็แบงแบงไปกระชาทานดูก็แสงแสงเจอจริงแล้ววันน้องวีเจอบ๊อบบี้โอเคเข้ามาช็อกเข้ากระโหลกมึงโดนเขาบ้ามาตบ ไอ้สัตว์
พวกกู came from the dirt แต่ก็เดินกันมาไกลว่าจะมาเป็น แอล เค คนเขาถามทำ
โอ้โหสามร้อยห้าสิบ ไอ้สัตว์
กูยังสู้ต่อ every time ที่กูทำพวกมึงคงไม่รู้และพวกที่แม่ง stupid ระวังจะโดนกู bang bang มึงเล่นกับใครก็ได้แต่อย่า
จะรถแม่งจรวด เออเรื่องรถเดี๋ยวผมเอารถไปคืนดีกว่าไอ้เหี้ยเฮ้ย เอา เชี่ย คนหล่อ เชี่ย โคตรเท่ เชี่ย เท่จัด เท่เท่เท่
ได้มา hey get out of bad bitch ทองใส่มันตอนแหล so fuck you that shit I fuck you bad bitch fuck you bad shit I เชื่อมึงมึงตัวมันโดนก็เหยียบไปท้ายมิดเชื่อปากมึงตอนแหลมันทำหน้าเจอดีมีมึงสกปรก
มันมีคน
มามา กู Winterfell มึงเก่งจริงมึงก็มาวัดไอสัตว์ ต้องปากดี ต่อยจบโลเปล่าไอ้เหี้ยไม่ต้องปากดี มามา กู
<laughs>
Winterfell
น้อง ปล่อยไปเถอะเชื่อพี่ ตอนนี้ไม่ไออันอ่า ยู เอฟ นี่มีใครบ้างวะนึง มีไอ้ไปไอเวสชิโล สิงโตใช่ไหม ในแก๊งเรามีสี่คนปะ เออไอเต๋าห้าคนไอจุงไอเหี้ยมีหกคนแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ย มีหกคนแล้วเหรอวะไอสัตว์ หมายถึงอันแฟร์ดิไอ้เหี้ยครึ่งทีมเนี่ย ไอ้เหี้ยมีหกคนแล้วเหรอไอสัตว์ ครึ่งทีมแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เลย ไอ้เหี้ย
มึงโดนกูแล้วโฟเดนซ้าย โอ้โหยิง ยิงโอ้โหหรือโอ้ยมึงจะส่งไปไหนมึงจะส่งจริงยิงยิงโอ้ยเย็ดแม่ลืมปรับจอย ไอ้สัตว์ มึงโดน
ไอ้ที่นี่คือ familiecity มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่